เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของ Green Finance จะยกระดับภาคเกษตรและอาหารได้อย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณปราโมทย์ วัฒนานุสารนักวิเคราะห์ศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS ในช่วงแหล่งทุนนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับกระปุกออมสินซึ่งมีรูปทรงเป็นรถไฟฟ้านะครับจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียงสองรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เนี่ยเข้าไปที่เพจ ชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับส่วน YouTube ก็เข้าไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับ กิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ ออกแคมเปญ เป็นสลากออมสินพิเศษ ได้ออกสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีนะครับโดยมีแคมเปญ มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลพิเศษเป็นทองคำน้ำหนักทองคำ สิบกิโลกรัมนะครับจำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังที่สนใจก็สามารถที่จะออมเงินผ่านสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีได้นะครับโดยไม่มีวงเงินรับออมสูงสุดนะครับแต่ว่าจะ ให้ออมในราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทด้วยกันสนใจก็สามารถออมได้แล้วนะครับหมดเขตวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีซึ่งมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลพิเศษ เป็นรางวัลที่หนึ่งซึ่งจะได้รับทองคำแท่ง น้ำหนักทองคำสิบกิโลกรัมนะครับโดยสามารถออมสลากออมสินพิเศษได้ในราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับไม่มีการจำกัดวงเงิน แล้วก็จะหมดเขตรับฝากหรือว่าหมดเขตรับออมในวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สลากออมสินพิเศษหนึ่งปีนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ได้มีการจัดแคมเปญ เป็นการลุ้นรางวัลพิเศษทองคำแท่งมูลค่ายี่สิบหกล้านห้าแสนบาทโดยประมาณเนี่ยนะครับคำถามคือทองคำแท่งที่ว่านี้เนี่ย จะมีน้ำหนัก ทองเท่าไหร่นะครับน้ำหนักทองนะครับจะมีน้ำหนักทองเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live ก็เข้าไปที่ชื่อเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินขอเชิญชวนออมเงินกับ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีให้เลือกอยู่สองประเภทด้วยกัน เป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนนะครับโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนนั้นธนาคารจะให้ดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ต่อปีนะครับหรือเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ซึ่งการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายเมื่อฝากจนครบกำหนดสี่เดือนแล้วนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายเมื่อฝากจนครบกำหนดสิบเอ็ดเดือนเช่นเดียวกันนะครับส่วนการเปิดบัญชีนั้นต้องเปิดขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปแล้วก็สามารถฝากเพิ่มได้อีกครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับผู้ฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับโดยบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้เช่นกันนะครับธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ นายรักวรกิจโภคาทรกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank เปิดเผยว่า Exim Bank ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะครับในการเสนอขายพันธบัตรสกุลดอลลาร์สหรัฐประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันอายุห้าปีนะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดสามห้าสี่ ต่อปีซึ่งมีมูลค่าทั้งหมดเนี่ยคือสี่ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับปรากฏว่า ได้รับความสนใจจากนักลงทุนชั้นนำทั่วโลกทั้งจากภูมิภาคยุโรปแล้วก็จากเอเชียอย่างท่วมท้นทีเดียวนะครับโดยมียอดจองซื้อเป็นจำนวนเงินสูงกว่า สามพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อ Exim Bank ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังซึ่ง ได้เดินหน้าในการทำหน้าที่ เป็น Green Development Bank เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยและก็ของโลกโดยรวมด้วยนะครับ สำหรับเงินที่ได้จากการออกพันธบัตรในครั้งนี้ทาง Exim Bank ก็จะนำไปใช้รองรับการขยายตัวของสินเชื่อเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการส่งออกและการลงทุนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ของผู้ประกอบการไทยทุกขนาดธุรกิจและทุกอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็นำไปใช้ในการ มอบให้กับ supply chain การส่งออกของไทยเรารวมถึงการสนับสนุนการปรับตัวทางธุรกิจของผู้ประกอบการไทยให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงและรับมือกับความท้าทายในตลาดโลกได้ด้วยนะครับโดยจะมีการเชื่อมโยงการพัฒนาธุรกิจ กับการพัฒนาในมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันและการแข่งขันได้อย่างยั่งยืนในตลาดการค้าโลกนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงแหล่งทุนครับเรื่องราวของ Green Finance กับภาคเกษตรและอาหารจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณปราโมทย์วัฒนานุสารนะครับนักวิเคราะห์ศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับปราโมทย์ครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์สวัสดีครับ
ครับ Green Finance กับการยกระดับภาคการเกษตรและอาหารมันมีความสัมพันธ์กันยังไงครับคุณปราโมทครับ
โอเคครับก่อนอื่น มาดูความหมายของ Green Finance ก่อนกันนะครับ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
Green Finance ก็มันก็คือตัวการเงินสีเขียวนะครับมันก็เป็นเครื่องมือทางการเงินอย่างหนึ่งนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นการกู้ยืมเงินในรูปของเป็นเงินกู้โลนหรือว่าเป็นการระดมทุนผ่านตัวตราสารหนี้เพื่อไปใช้ในการสร้างความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมของธุรกิจให้ดีขึ้นนะครับเช่นก็คืออาจจะนำเงิน
ครับ ครับ
เงินลงทุน ที่กู้มาเนี้ย ไปลงทุนในธุรกิจที่มีคาร์บอนต่ำนะครับเพื่อนำไปลงทุนในเทคโนโลยี
อืม
พวกพลังงานสะอาดแล้วก็เทคโนโลยีสีเขียวต่างๆนะครับรวมถึงส่งเสริมให้มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับ
ครับ ครับอันนี้เป็น Green Finance นะฮะ
ใช่ครับ
ครับต่อเลยฮะเชิญต่อเลยฮะ
โอเคครับ อย่างที่ทราบกันส่งอย่างของของตัวภาคเกษตรเนี่ย ภาคเกษตร ของของแล้วก็อาหารของไทยเนี่ยก็มองว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีก็เผชิญกับตัวปัญหา climate change นะครับเนื่องจากตัวภาคเกษตรก็มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
อืม
จากกระบวนการผลิตมากถึงถ้าเทียบเป็นประมาณก็ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดของทั้งประเทศนะครับรวมถึงก็ภาคเกษตรเองก็ยังเผชิญตัวปัญหาเชิงโครงสร้างในด้านผลิตภาพนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยก็มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็ถูกจัดอยู่ในเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางทางด้านรายได้แล้วก็ผลผลิตนะครับซึ่งเมื่อ เกิดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเช่นแห้งสภาพอากาศแห้งแล้งก็อาจทำให้เกษตรกรเนี่ยก็ปรับตัวได้อย่างจำกัดนะครับแล้วก็ทำให้
ครับ
เกษตรกรก็ ไม่มีผลผลิตทำให้ทำให้การเข้าถึงของแหล่งเงินทุนก็ยากขึ้นนะครับอะไรก็ดีเนี่ยตัว
อืม
Green Finance เองเนี่ย เราก็มองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่ช่วยขับเคลื่อนในการแก้ปัญหาตัว climate change ในภาคเกษตรได้นะครับแล้วก็ผลักดันให้มีการปรับ มาใช้ตัว climate technology ต่างๆนะครับได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งอาจจะช่วยให้ภาคเกษตรเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนแล้วก็เทคโนโลยีสำหรับการปรับตัว บรรเทาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้อย่างยั่งยืนด้วยครับ
ครับ ครับแล้วอย่างนี้จะไปมีส่วนเสริมเสริมสร้างกันได้ยังไงฮะคุณปราโมทฮะ
อ่าก็คืออันนี้จริงๆก็คือก็นอกจากจะช่วยให้ภาคเกษตรสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนเทคโนโลยีแล้วนะครับหมอหมูบอกว่าการเข้าถึงต่างๆเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือของทุกภาคส่วน
อืม
จริงจังตั้งแต่ภาครัฐเองก็มีการกำหนดมาตรฐานกลางหรือนโยบายให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคธุรกิจรวมถึงภาคธุรกิจเองก็ต้องเริ่มปรับตัวให้เข้าสู่กับการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ภาคการเงินเอง ก็ต้องมีความพร้อมในการ ผลิตหรือจัดสรรตัวผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆให้ช่วยส่งเสริมภาคธุรกิจต่างๆได้ครบถ้วนด้วยอย่างนี้ครับ
ครับ ครับมันต้องเริ่มต้นจากเอ่อองค์ความรู้ก่อนไหมฮะหรือว่าควรจะต้องปรับตัวเองเลยหรือยังไงฮะ
อ๋อเริ่มต้นใช่ไหมครับก็คืออ่าก็อย่างน้อยก็คือให้ภาคเกษตรเนี่ยก็ต้องเริ่มทำความรู้จักตัว
ครับ
Green Finance ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรเงื่อนไขเป็นยังไงรวมถึงศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็มีการตั้งก็ระดับ step ต่อไปก็คืออาจจะมีการตั้งเป้าหมาย
ครับ
ว่าธุรกิจเราเนี่ยจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้แค่ไหนภายในกี่ปี
อืม
นะครับโดยที่อย่างไรนะครับเพราะอาจจะเช่นมีการตั้งเป้าหมายว่าเราจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอีกห้าปีข้างหน้าโดยเทคโนโลยีสีเขียวต่างๆซึ่งแน่นอนว่า
ฮะ
มันก็จำเป็นต้องใช้เงินทุนในการลงทุนด้านเทคโนโลยีนะครับก็อาจจะอาจจะต้องเข้ามาร่วมมือกับทางภาคการเงิน
ครับ
หรือธนาคารว่ามีผลิตภัณฑ์หรือบริการรูปแบบไหนบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่า ถ้าเราสามารถบรรลุเป้าหมายต่างๆที่กำหนดไว้เนี่ยอาจจะได้รับผลประโยชน์ในส่วนของเช่น ช่วย ได้วงเงินดอกเบี้ยสินเชื่อในวงเงินต่ำหรือลดค่าธรรมเนียมต่างๆได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมครับซึ่งแปลว่าตอนนี้เนี่ยภาคการเงินเองเขาก็พร้อมใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับภาคการเงินเองก็ ก็พร้อมพร้อมโดยมีแรงขับเคลื่อนจากตรงอ่า หัวใหญ่ก็คือของธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้
ครับ แบงก์ชาติอืม
ใช่ครับส่งเสริมให้ธนาคารพาณิชย์ ต่างๆก็ พยายามผลักดันให้ออกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีหลายธนาคารนะครับอย่างเช่นของของของกรุงไทยเองครับก็มีสินเชื่อ
ครับ
เพื่อการอนุรักษ์พลังงานและก็สิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อให้ภาค
อ๋อมีแล้วนะฮะอืม
ใช่ครับนำไปลงทุน เช่นติดตั้งพวกโซลาร์เซลล์ solar rooftop หรือว่าอี
ครับ
วี Charger อะไรอย่างนี้ได้ครับ
อืมผมเห็นตอนนี้เอ่อถ้าเป็นเกษตรกรรายย่อยเนี่ยนะครับจะเป็นชาวนาชาวไร่กันแล้วแต่เขาเขาเริ่มเอาพลังงานแสงแดดมาใช้มากขึ้นเยอะเลยนะครับคุณปราโมท
อ่าใช่ครับโดยโดยระดับ โดย step beginning เริ่มต้นครับส่วนใหญ่จะอ่าเริ่มต้นโดยการใช้โซลาร์เซลล์
อ่าหลักพัน
มา อ่าใช่ครับมามาติด มาติดในระหว่างพื้นที่การเพาะปลูกของเขานะครับอย่างน้อยก็ช่วยลดค่าไฟแล้วก็หรือเอาไปทำเป็นค่าไฟที่ปกติที่ปั๊มน้ำครับอย่างพวกเพาะปลูกข้าวอะไรเงี้ยอาจจะใช้แบบ
ครับ ฮะ
เครื่องยนต์ดีเซลซึ่งเป็นฟอสซิลก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะใช่ไหมครับถ้าเราเปลี่ยนจากพลังงานตัวฟอสซิลวันนั้นมาเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือโซลาร์เซลล์นี้ก็จะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกไป
อ่าใช่ อืม
ได้เยอะเลยทีเดียวครับ
อืมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยภาคอุตสาหกรรมก็ต้องขยับมา พยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้มันเหมาะสมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ต้องร่วมมือกันทั้งตลอดห่วงโซ่การผลิตเลยนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเกษตรกรเขาสนใจเนี่ยนะครับก็ควรจะไปพูดคุยกับทางสถาบันการเงินก่อนหรือเปล่าคุณปราโมท
อ่าใช่ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็เริ่มทำความรู้จักแล้วก็ตั้งเป้าหมายของแต่ละแต่ละกลุ่มนะครับว่าจะต้องเป็นยังไงหรือจะต้องทำยังไงอ่ะแล้วก็ไปต่อแบงก์ธนาคารต่างๆนะครับที่มีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ของแต่ละกลุ่มยังไงบ้าง
ครับ ฮะ ก็หลากหลายใช่ไหมฮะจะเป็นของธกสก็ได้ของออมสินก็ได้ของกรุงไทยก็ได้ ธนาคารรัฐเท่านั้นเลย
ได้ ได้ครับ
<laughs> ครับ
ธนาคารอื่น
ทีนี้ถ้าถ้าเกิดสมมติเข้ารวมกลุ่มกันได้เนี่ยมันจะสะดวกกว่าไหมฮะคุณปราโมทอย่างเช่นไปในนามของสหกรณ์ออมเอ่อสหกรณ์การเกษตรหรืออะไรทำนองนี้ฮะคุณปราโมท
อ๋อถ้ารวมกลุ่มกันก็ก็ได้ครับก็คืออย่างน้อยก็สร้างความแข็งแกร่งแล้วก็ความมั่นคงของ ในนามกลุ่มถ้าในกลุ่มมันก็จะ ดูเข้มแข็งมากกว่าในส่วนตัวครับใช่ครับ
ฮะฮะ ครับอย่างเช่นว่าไหนๆก็จะต้องสูบน้ำแล้วเนี่ยนะครับถ้าในกลุ่มคุณมีพื้นที่อยู่สัก พันไร่หรือว่าห้าร้อยไร่ก็แล้วแต่ก็ใช้ท่อน้ำตัวเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อต่างคนต่างสูบอะไรทำนองนี้นะคุณปราโมท อันนี้ผมสมมติเฉยๆนะฮะนี่ยังไม่รวมถึงภาคอุตสาหกรรมเวลาที่จะอันนี้เป็นชาวนาก่อนกันแล้วกันง่ายๆเพราะว่าชาวนาเนี่ยเขาต้องเจอแดดทั้งวันอาจจะใช้รถรถตีดินอะไรต่อมีอะไรที่มันสามารถพัฒนาไปใช้พลังงานแสงแดดได้สมมตินะครับสมมติตั้งตอนนี้ยังไม่มีเนี่ยโอ้ถ้ามันทำได้อย่างนั้นมันช่วยเยอะเลยนะฮะคุณปราโมทฮะ
ใช่ครับอย่างน้อยก็ช่วยลดต้นทุนของเกษตรกรนะครับ
ครับ
ซึ่งอืมเป็นจุดอ่อนที่สำคัญเป็น pain point ของเกษตรกรเลยครับเรื่องตัวตัวต้นทุน ก็จะได้ไปพัฒนาส่วนอื่นแล้วก็พัฒนา
อืม
ผลผลิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อครับคุณปราโมทมีตัวเลขไหมว่าแนวโน้มที่มันจะขยับขยายไปโดยเฉพาะไอ้คำว่า Green Finance กับภาคเกษตรมันจะเป็นยังไงต่อเนี่ย
สำหรับตัวถ้าสมมติมีการขับเคลื่อนโดยผลสำเร็จอะไรเงี้ยก็คาดว่าจะช่วยยกระดับภาคเกษตรตัวเลขอาจจะยังไม่ได้มีตัวเลขที่แน่นอนครับแต่ว่ายกระดับภาคเกษตรไปได้อย่างมากเลยครับ
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้มากแน่อืม
ของ การปรับตัวของธุรกิจนะครับเพื่อการ
ครับ
ของสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นทำให้ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกรีนอะไร
ครับ
แล้วก็อีกทั้งก็ยังสร้างโอกาสในการแข่งขันในตลาดโลกนะครับซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้แก่ภาคเกษตรและอาหารได้ด้วย
อ๋อ อืมครับคุณประโมทผมเห็นมีโฆษณาอยู่ชิ้นหนึ่งเขาโฆษณาว่าพลังงานแสงแดดอ่าแล้วก็ เอ่อแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะอยู่ในพื้นที่เดียวกับ ผักบางชนิดได้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งในนวัตกรรมที่เราคุยกันหรือเปล่าไอ้คำว่า Green Finance ที่ว่าเนี่ยคุณประโมทฮะ
อ๋ออ่ะมีครับมันมัน
มีใช่ไหมฮะ
มีครับมันคือการใช้พื้นที่เพาะปลูกร่วมกับการใช้แผงโซลาร์เซลล์
อ่าใช่
มันชื่อภาษาอังกฤษเป็นชื่อ Agrivoltaic
อ๋ออ๋อครับครับครับ
มันเป็นการการร่วมกับการผลิตไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งก็เป็นการใช้หมุนเวียนใน ในระบบในระบบการเพาะปลูกครับ
ครับ
ซึ่งส่วนหนึ่ง มันจะมีบางส่วนที่ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะช่วยเพิ่มมันจะช่วยเพิ่มผลผลิตของการเกษตรด้วยนะครับเพราะว่านึกภาพนะครับเพราะว่าปกติก็คือเราปลูกในอ่าในโล่งในพื้นที่โล่งแต่ก็คือแดดก็คือรับเต็มที่สำหรับผลผลิต
อืมอืม ฮ่าฮ่า เต็มที่เลยเต็มเต็มเลยอืม
อ่าแต่มันจะมีพืชบางชนิดนะครับที่แบบอาจจะไม่ได้สามารถที่ ที่แบบพวกบรอกโคลีหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ไม่
อ๋อเขาไม่ชอบใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ชอบแดดเยอะครับ
อ๋อครับครับ
การที่เรามีตัวแผ่นโซลาร์เซลล์มาช่วยปกคลุมอะครับอ่าซึ่งซึ่งเราก็ได้ประโยชน์ทั้งอ่าลดค่าใช้จ่ายด้านต้นทุนค่าไฟ
ฮะ
ช่วยอ่าอีกครั้งก็ช่วยให้ร่มเงาของผลผลิตก็ช่วยให้ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ย เพิ่มขึ้นได้ด้วยครับมีงานวิจัยรองรับด้วยครับใช่
อืม อ๋อครับแสดงว่าเดี๋ยวจะต้องมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นในโลกนี้มาอีกเยอะเลยนะฮะ
ใช่ครับให้เกษตรกรได้ <laughs> เรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ
นี่สิกลัวจะเรียนรู้ไม่ทันมันมาใหม่แล้วเกินเดี๋ยวคุณปราโมทมีคำแนะนำไหม
ใช่
จะจะทำยังไงดีฮะควรจะจริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ยไม่ควรจะไปแบบเดี่ยวๆใช่ไหมฮะเกษตรกรควรจะไปรวมกลุ่มกันจะดีกว่าไหมคุณปราโมท
ใช่ครับถ้าเป็นอ่าถ้าผมมองเป็นตัวเกษตรกรรายย่อยนะครับถ้าเป็นการกลุ่มเองเนี่ยก็อาจจะอ่าได้ประโยชน์มากกว่า
ครับ อืม
นะครับ อ่าอย่างเช่นอ่ะมีตัวอย่าง ของกลุ่มอ่าของกลุ่มโรงอ่าเกษตรไร่อ้อยน้ำพวกไร่อ้อยอะครับ
อ่าครับครับครับ
ที่มันจะมีการตัดอ้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า อ่าปกติคือการตัดอ้อยถ้าในอดีตก็อาจจะมีการเผาหรือมีอะไร
เผาเลยอืมมันตัดง่ายกว่า
อ่า เออซึ่งมันก็มีกลุ่มกลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ พยายามให้ปล่อยให้ให้กลุ่มเกษตรกรรวมกลุ่มกันนะครับเพื่อมาเช่ารถรถตัดอ้อยก็มี
อ๋อ
ซึ่งอันนั้นก็จะช่วยลดต้นทุนของ ไม่ตคือถ้าถ้าเราไปเราจะไปเช่าตัวต่อตัวก็อาจจะแพง
แพงฮะแพง
ใช่ถ้ารวมตัวกันก็อาจจะได้ราคาที่ถูกลงต้นลดต้นทุนของเกษตรกรได้ด้วยนะครับรวมถึงช่วยให้
ครับ
ตัดอ้อยได้มากขึ้นด้วย
อืมแม้หลับตานึกภาพตามถ้าเกิดว่ารถตัดอ้อยใช้พลังงานไฟฟ้านะ คุณปราโมทโอ้โหสุดยอดเลย
อ่าใช่
รถใช้พลังงานไฟฟ้าแล้วรถบรรทุกที่จะบรรทุกอ้อยไปเนี่ยก็ใช้ไฟฟ้าเหมือนกันอะไรทำนองนี้นะฮะมันมันแทบไม่มีการใช้น้ำมันเลยโอเคเลยนะคุณปราโมทนะฮะอนาคตข้างหน้า
ใช่
มันจะเป็นไปได้ไหม
ใช่ อ่า ผมว่าไม่ ไม่น่าไม่น่าไม่น่านานกว่านี้
ไม่น่าจะนานนะอืม
ใช่ครับ
ครับแสดงว่าตอนนี้เราก็ตระหนักถึงคำว่ากรีนกันมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับคุณปราโมทมีอะไรจะฝากไหมฮะในฐานะที่ไปศึกษาเรื่องนี้มาเนี่ยคุณปราโมทนะ
โอเคครับก็เอ่อสำหรับกรีนนะครับก็คือโลกในปัจจุบันเนี่ยเขามองว่าเอ่อโลก ทั่วโลกก็ต่างให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับเอ่อธุรกิจต่างๆเองรวมถึงเกษตรกร ผู้ประกอบการรวมถึงภาครัฐภาคการเงินหรือทุกภาคส่วนเองก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้การปรับตัวแล้วก็ให้ความร่วมมือกันนะครับเพื่อที่จะเสริมสร้างให้ธุรกิจและโลกของเราเนี่ยก็คือ เอ่ออยู่ได้อย่างเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไปด้วยแล้วกันครับ
ได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณครับปราโมทครับขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณปราโมทวัฒนานุสารนะครับนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัย Krungthai COMPASS คุณฟังครับ ถ้าเกิดใครเป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับเอาละมันมีชุดที่เขาเรียกว่าชุดนอนนาอันนี้พอจะ น่าจะเผยแพร่กันพอสมควรแล้วเพราะว่าสามารถเอาไปใช้ในการวิทน้ำได้นะครับเอาไปใช้ในการ ไป อะไรล่ะอยู่เถียงนาเนี่ยแล้วก็เอาไปตั้งเอาไว้นะครับมีเปิดพัดลมได้ใช้หุงข้าวได้อะไรแต่มีอะไรได้ แต่ชุดนั้นราคามันยังหลักพันอยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยลองกลับตัวนึกว่าถ้ามันเป็นสเกลที่มันใหญ่กว่านี้นะครับอย่างเช่นว่า สามารถพัฒนารถ รถตัดอ้อยเนี่ยเอาง่ายๆเลยถ้าเป็นใช้ไฟฟ้าได้นี่โอ้โหมันจะประหยัดน้ำมันได้เยอะเลยนะครับแทบไม่ต้องใช้ด้วยซ้ำไปอนาคตข้างหน้าคงได้เห็นแน่นอนเพราะฉะนั้น Green Finance ถ้าจะให้ดีลองศึกษาไว้ก่อน กับธนาคารที่ท่านมีความสัมพันธ์อยู่ก็ได้นะครับลองดูนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงแหล่งทุนครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า สลากออมสินพิเศษหนึ่งปีซึ่งธนาคารออมสินได้นำเสนอนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรางวัลพิเศษเป็นทองคำ มูลค่าณวันนี้เนี่ยคือ ยี่สิบหกล้านห้าแสนบาทโดยประมาณนะครับก็ขึ้นอยู่กับราคาที่จะส่งมอบกันในวันนั้น สลากออมสินพิเศษหนึ่งปีนี้จะเปิดให้ออมในราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับโดยจะหมดเขตการออมวันที่สิบห้ากรกฎาคมและหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการออกรางวัลวันที่สิบหกกรกฎาคมคำถามคือรางวัลพิเศษซึ่งเป็นทองคำเนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักทอง จำนวนเท่าไหร่น้ำหนักทองนะครับจำนวนเท่าไหร่คำตอบคือสิบกิโลกรัมครับมูลค่าก็ประมาณยี่สิบหกล้านห้าแสนบาท เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ